สวัสดี สวัสดี สวัสดีเมื่อเราเจอกัน ทักทายกัน ยิ้มให้กัน สุขใจจังฉันได้พบเธอ ลาลาลา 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 ลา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  สุขใจจังฉันได้พบเธอ สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูลูกตาลนะคะ กับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยของเล่นของใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูตาลก็จะมาสอนเด็กๆเรื่องของใช้ในห้องเรียนและของใช้ในห้องครัวค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ อุ๊ย ห้องนี้คือห้องอะไรคะเด็กๆ เด็กๆยังจำกันได้ไหมนะ เก่งมากเลยค่ะ ห้องนี้คือห้องเรียนของเด็กๆนั่นเองค่ะ ครูตาลพาเด็กๆมาดูของใช้ในห้องเรียน เด็กๆลองช่วยครูตาลมองหาสิคะ ว่าในห้องเรียนของเรามีของใช้อะไรบ้าง เด็กๆหาของใช้ในห้องเรียนเจอกันหรือยังเอ่ย ค่ะ ของใช้ในห้องเรียนของเรานะคะ ก็จะมี หนึ่ง สมุดหนังสือ สอง ดินสอยางลบไม้บรรทัด สาม สีไม้สีเทียน สี่ กรรไกร ห้า นาฬิกา หก โต๊ะเก้าอี้ เจ็ด กระดานค่ะ เรามาดูของใช้ในห้องต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ อุ๊ย ห้องนี้คือห้องอะไรนะ ครูตาลเชื่อว่าที่บ้านของเด็กๆทุกคนต้องมีห้องนี้แน่นอนค่ะ ใช่แล้วค่ะ ห้องนี้คือห้องครัวนั่นเองค่ะ เด็กๆลองช่วยครูตาลมองหาของใช้ที่อยู่ในห้องครัวหน่อยสิคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ ของใช้ในห้องครัวนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ตู้เย็น ใช้ใส่อาหาร เก็บอาหารให้นานมากยิ่งขึ้น ทั้งอาหารสด เนื้อสัตว์ ผักผลไม้ ไม่ให้อาหารบูดและเน่าเสียค่ะ สอง ไมโครเวฟ ใช้สำหรับอุ่นอาหารค่ะ สาม จานช้อนส้อม ไว้ใช้สำหรับรับประทานอาหารค่ะ สี่ กระทะหม้อ ใช้สำหรับประกอบอาหารค่ะ ห้า กาน้ำร้อน ใช้สำหรับต้มน้ำร้อนค่ะ และหกนะคะ หม้อหุงข้าวค่ะ ไว้สำหรับใช้หุงข้าวค่ะเด็กๆ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักของใช้ในห้องเรียน และของใช้ในห้องครัวกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบแบบฝึกหัดเล่มสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กขึ้นมาได้เลยค่ะ และให้เด็กๆนะคะ เปิดไปในหน้าที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่า ไปกันเลยค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ เปิดแบบฝึกหัดไปในหน้าที่ ยี่สิบ ค่ะ เรื่องของใช้ในห้องเรียน คำสั่งนับจำนวนของใช้ในห้องเรียน และระบายสีตัวเลขอาราบิกที่แสดงจำนวน เรามาดูข้อแรกกันนะคะเด็กๆ เป็นภาพหนังสือ เดี๋ยวเรามานับจำนวนพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีที่เลขสามค่ะ ข้อต่อไปภาพสีเทียน เรามานับจำนวนพร้อมกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้เด็กๆระบายสีที่เลขห้านะคะ ข้อต่อไปภาพดินสอ เรามานับจำนวนพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีที่เลขเจ็ดค่ะ ข้อต่อไปภาพกรรไกร เรามานับจำนวนพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เด็กๆระบายสีที่เลขสี่นะคะ ข้อสุดท้าย ภาพกาวค่ะ เดี๋ยวเรามานับจำนวนพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ให้เด็กๆระบายสีที่เลขแปดเลยนะคะ ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เรื่อง ของใช้ในห้องครัว คำสั่งสนทนาจากภาพและเขียนพยัญชนะภาษาอังกฤษหน้าภาพที่เป็นของใช้ในห้องครัวลงในช่องสี่เหลี่ยมภาพห้องครัว ตามตำแหน่งที่เหมาะสม ให้เด็กๆนะคะ ดูของใช้ในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีของใช้อะไรบ้าง ข้อ A ตู้เสื้อผ้า ข้อ B ตู้เย็น ข้อ C หม้อ ข้อ D กระถางต้นไม้ ข้อ E กระทะ ข้อ F ไมโครเวฟ ข้อ G รถจักรยาน ข้อ H หม้อหุงข้าว ข้อ I สีเทียน ข้อ J จานช้อนส้อม ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆดูภาพในห้องครัวค่ะ และดูตำแหน่งของที่หายไปนะคะ มีทั้งหมดสามตำแหน่งค่ะ คือตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เด็กๆลองคิดสิคะ ว่ามีของใช้อะไรในห้องครัวที่หายไป เรามาดูตำแหน่งแรกกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าเป็นของใช้อะไรคะที่หายไป ใช่ตู้เสื้อผ้าหรือเปล่านะ หรือว่าตู้เย็น ถูกต้องแล้วค่ะ ของใช้ในห้องครัวที่หายไปนะคะ คือตู้เย็นค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนำพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว B มาเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมนี้ได้เลยค่ะ ตำแหน่งต่อไปนะคะ ตรงนี้ค่ะ ช่องสี่เหลี่ยมนี้เลย เด็กๆคิดว่าอะไรอยู่บนเตาแก๊สคะ ถูกต้องแล้วค่ะ มีหม้อและก็กระทะนะคะ ให้เด็กๆนำตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว C และก็ตัว E มาเขียนลงในนี้ได้เลยค่ะ ตำแหน่งสุดท้ายนะคะ คือตำแหน่งนี้ค่ะ อยู่บนโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ เด็กๆคิดว่าของใช้อะไรในห้องครัวที่หายไปคะ เอ๊ะ ใช่รถจักรยานหรือเปล่านะ ถูกต้องแล้วค่ะ ของใช้ในห้องครัวตำแหน่งนี้ที่หายไปนะคะ ก็คือจานช้อนส้อมค่ะเด็กๆ จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนำตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษตัว J มาเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมนี้ได้เลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปแบบฝึกหัดที่เด็กๆทำเสร็จแล้ว ส่งมาให้คุณครูได้รับชมกันด้วยนะคะ คุณครูรอชมแบบฝึกหัดเด็กๆอยู่นะคะ ค่ะ และกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ คุณครูลูกตาลต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย